วันนี้เอาอะไรมาเล่นพี่
ตัว กล้องได้กล้องตัวใหม่
กล้องตัวใหม่
กล้องตัวใหม่ของที่ร้านเรา
ครับ
ครับเพิ่งส่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ
ครับ
เป็นยี่ห้อ Steiner
Steiner นะครับเยอรมนีนะครับ
ครับ Steiner ใช่ครับ
ครับ
เอ่อผมรู้จักกล้อง Steiner แรกสุดเลยสมัยก่อน
ฮะ
สมัยก่อนเรื่อง คอมมานโด
ครับ
คอมมานโด
ฮะเป็นกล้องสองตาใช่
สองตา ใช่ ซึ่งมี night vision
ครับ
อยู่ในตัว
ครับ
บอกโอ้ยกล้องอะไรนี่มันสุดยอดจังเลย เมืองไทยก็ไม่เห็นมีใครขายเลย
ฮะ
จนหลายหลายสิบปีแล้วครับคอมมานโดเนี่ย
ครับ นะ
แล้วก็
สุดท้ายก็ได้มาขายนะพี่
สุดท้ายก็ได้มาขายใช่
ครับ
สุดท้ายก็ได้มาขาย
ครับ
เออ
ต้องบอกเลยว่า Steiner เนี่ยครับเป็นคนที่ทำกล้องส่องทางไกลสองตานะครับทำมานานมากแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ คือ เป็นกล้องถ้าไปดูปกติในท้องตลาดจะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูในกองทัพไทยนะครับหรือกองทัพต่างๆที่ใช้เนี่ยกล้องที่ใช้ตรวจการสองตาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของ Steiner นั่นเลยนะครับ
อืม
ทนมากเพราะว่า ผมเคยไปบูธ Steiner เนี่ยครับไปให้ดูอย่างแรกที่ทำเขาเอากล้องทุบกับโต๊ะให้ดู ทนขนาดนั้นทุบโป้งโป้งโป้งใช้งานได้นะครับแต่ตอนนี้ Steiner ก็
วันนี้
เริ่มมาทำกล้องติดปืน
ใช่ ทำกล้องติดปืนใช่ครับ
นะครับผม ซึ่ง ด้วย
ประสบการณ์
ประสบการณ์นะครับเทคโนโลยีในเรื่องของการทำเลนส์นะครับกล้องสองตาที่ดี
ครับ ใช่ครับ
บวกความทนทานนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
German Engineering นะครับ
ครับ
เราก็มีกล้องติดปืน
ชั้นดีใช่
เยอรมันชั้นดี มาให้เล่นกันอีกหนึ่งตัวนะครับผม
ใช่ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามา ทดสอบดูนิดนึง
ครับผมก็
ใช่ เอ่อ ครั้งแรกที่ เห็น ก็ลองทดสอบดูความใสความสว่าง ซึ่งปกติแล้ว พวกกล้องท่อสามสิบก็ค่อนข้างใสค่อนข้างสว่างอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ย
ฮะ
ดูมัน มันเหมือนมัน สว่าง สว่างเป็นพิเศษ และแถมยัง
ครับ
เอ่อ พาราแลกด้านข้างก็ยังน้อยด้วยทั้งๆที่
หน่อย
เอ่อ เพิ่มกำลังขยายสูงสุดแล้ว
ครับนะ
ครับ ก็เป็น คิดว่าเป็นที่คุณสมบัติของเลนส์ที่ดี
ใช่ใช่
ครับ
มันก็
ทำให้คนยิงเนี่ย น่า น่าจะยิงได้ง่ายขึ้น แล้วก็สบายตาขึ้นนะครับ
ใช่ ครับปกติ ลูกค้าชอบถามนะบอกว่า
ครับ
กล้องติดปืนเนี่ยติดได้ไรเฟิลขนาดไหนนะครับ
ครับ
Steiner บอกได้เลยครับถ้าไปติดเนี่ยอย่างในอย่างในยุโรปเนี่ยเขาติดปืนไรเฟิลเนี่ยติดไรเฟิล ขนาดใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
ใช่
วันนี้เอาขำๆนะครับเอาแค่สองสองสามมาลองติดยิงให้ดูโทษทีพอดีเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องระยะสนามพอดีเราไม่ได้ไป
ครับ
ในสนามที่ยิงไปได้ไกลมากนะก็เลยเอาสองสองสามมาทดสอบให้ดู
ได้ไกลมากใช่ ใช่ ครับ
อย่างน้อยก็ให้มั่นใจว่า ชัวร์นมขนมนะครับติดได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูผลกันว่าติดแล้วยิงเป็นไงบ้างนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เป็นไงครับพี่ผลการยิง
ครับ ระยะร้อยเมตร
ครับ เรา
เอ่อ นัดแรก
ครับ
นัดแรกเลนกลางนี่เลยครับ
ฮะ
มัน มันก็ตกมาอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็หลังจากปรับศูนย์
ครับ
ไปครั้งหนึ่ง
ครับ
สอง สองนัดต่อมาไปอยู่ตรงนี้ครับ นัด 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 เอ่อ นัดแรกอยู่ตรงนี้ นัดสองอยู่ตรงนี้ นัดสามกลับเข้ามาที่นี่อีกที่
ครับฮะ
ครับ ก็น่าจะเป็นที่มือครับ
ครับ
ย้าย ย้ายมาเล็งจุดนี้อีกจุดหนึ่ง
ครับ
ก็กลุ่มประมาณนี้
ครับ
นัดสุดท้ายพี่เต็มบอกใจร้อนไปหน่อย
ใจร้อน ใจร้อน
ผมก็เหนี่ยวเร็วตัดสินใจเหนี่ยวเร็วไปนิดนึง
อากาศมันร้อนเนี่ย
ลูกก็กระโดดออกไปเลยครับ
ครับเขาจะตายไป
ครับ สี่โมงเย็นแล้วแดด
สี่โมงเย็นแล้วแดดยังเปรี้ยงเลย
เริ่ม สวนหน้ากล้องพอดีเลยครับ
ครับ ใช่
ครับ
ก็ ก็ถือว่า
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับตอนนี้
ครับ ฮะ
ครับ เอ่อ ยิงสวนหน้ากล้องนี้ เอ่อ ยิงสวน
แดดนะครับใช่
แสงอาทิตย์นี่ก็ยิงยากอยู่พอสมควรแดด
ครับ
แดดเข้ามาข้างหน้าเต็มๆ
ครับ
ครับ
ก็เอาว่าคุณภาพกล้องก็
คุณภาพกล้องก็โอเคอยู่ครับผม
ครับ ครับ
ก็เรื่องความทนทานก็อย่างที่เรียนให้ทราบแรกแล้วเขาว่า
ฮะ
เออ
มัน
ไม่ต้องห่วงครับ
อ่า กล้องเยอรมันทนถึกๆอยู่แล้ว
ใช่ครับกล้องเยอรมันนี่แบบ เรื่องความทนทานนี่ไม่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ครับ ยังไงเข้ามาดูกันนะ
ครับ